สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 ตามเวลาในประเทศไทยครับ โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ อิสราเอลถอนกำลังทหารออกจากโรงพยาบาลหลักในกาซาหลังปฏิบัติการมา 2 สัปดาห์ อาคารแผนกกงสุลของอิหร่านในซีเรียถูกถล่มราบคาดเป็นฝีมืออิสราเอล อิหร่านเตือนรัสเซียเช่นกันว่าอาจเกิดวินาศกรรมก่อนคอนเสิร์ตยิงกราด ปูตินลงนามเริ่มเกณฑ์ทหารประจำฤดู หวังระดมชายรัสเซียได้ 150,000 ราย และเสริมข่าววันนี้ครับ หญิงยูเครนเข้าโรงเรียนเตรียมทหารมากขึ้นแม้ฝึกเข้มเยี่ยงชายชาตรี และนักวิทยาศาสตร์เห็นต่างว่าเชื้อเพลิงจากพืชจะช่วยลดภาวะโลกร้อน หรือทำให้แย่ลงกันแน่ ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับเริ่มต้นต้องไปดูสถานการณ์ที่ฉนวนกาซาเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณนิติการ
ค่ะทางกองทัพอิสราเอลเผยในวันจันทร์นะคะว่าได้ถอนทหารออกจากพื้นที่ของโรงพยาบาลชิฟาทางตอนเหนือนะคะหลังจากเสร็จสิ้นปฏิบัติการในพื้นที่ดังกล่าวค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะอิสราเอลส่งทหารเข้าปฏิบัติการเป็นเวลา2สัปดาห์ที่ชีฟาซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในกาซาโดยกล่าวหาผู้นำฮามาสว่าใช้สถานที่ดังกล่าวเพื่อการทหารค่ะกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้สังหารนักรบฝ่ายตรงข้ามที่โรงพยาบาลแห่งนี้ไป200คนหลังการโจมตีทางบกและทางอากาศผู้คนเดินทางกลับมาที่โรงพยาบาลหลังจากอิสราเอลถอนทัพกลับออกจากโรงพยาบาลและพบศพทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ค่ะอีกด้านหนึ่งนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูได้กล่าวในวันอาทิตย์ว่าเขาอนุมัติแผนการทางทหารสำหรับเขตราฟาทางตอนใต้ของกาซาแล้ว ทั้งนี้ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากที่อยู่ในราฟาคือผู้ที่หนีความรุนแรงจากส่วนอื่นๆในกาซามาพักพิงโดยหวังว่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยดังนั้นพื้นที่ราฟาจึงเป็นจุดหลบภัยสงครามของชาวกาซาราวครึ่งหนึ่งขณะที่นานาชาติอย่างสหรัฐและองค์การสหประชาชาติก็กังวลว่าจะเกิดความเสี่ยงต่อพลเรือนหากอิสราเอลบุกพื้นที่ดังกล่าวค่ะคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับผู้นำอิสราเอลกล่าวที่งานแถลงข่าวว่าทหารอิสราเอลเตรียมที่จะอพยพประชาชนและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วยอย่างไรก็ตามไม่มีรายละเอียดว่าจะทำอย่างไรให้ชาวปาเลสไตน์ได้มีพื้นที่ที่พวกเขาสามารถหลบภัยอันตรายได้ พื้นที่ของกาซาจำนวนมากก็โดนอิสราเอลโจมตีจนเหลือแต่ซากครับโดยอิสราเอลพุ่งเป้าไปที่การกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาส เนทันยาฮูได้กล่าวย้ำเมื่อวันอาทิตย์ด้วยว่าเพื่อเป็นการปราบปรามฮามาสกองทัพของเขาจำเป็นต้องปฏิบัติการทางทหารในราฟา ขณะเดียวกันในวันอาทิตย์นะครับประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลหลายหมื่นคนก็เริ่มการประท้วงที่คาดว่าจะกินเวลาถึง3วัน ผู้ประท้วงปักหลักอยู่ที่ด้านหน้าของอาคารรัฐสภาที่เยรูซาเล็มโดยเรียกร้องให้อิสราเอลบรรลุข้อตกลงกับฮามาสเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันหลายสิบคนและให้เนทันยาฮูลาออกจากตำแหน่งนอกจากนั้นพวกเขาต้องการให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ด้วยการประท้วงนี้เป็นการแสดงพลังของประชาชนอิสราเอลเพื่อต่อต้านรัฐบาลครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดสงครามในกาซาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเนทันยาฮูปฏิเสธข้อเรียกร้องให้มีการจัดตั้งเลือกตั้งโดยกล่าวว่าการกระทำดังกล่าวจะนำไปสู่ความล่าช้าต่อการช่วยตัวประกันให้เป็นอิสระและอาจทำให้อิสราเอลเป็นอัมพาตไป6เดือนด้วยนะครับ
ค่ะขยับไปที่กองทัพสหรัฐนะคะเปิดเผยในวันอาทิตย์ค่ะว่าสามารถทำลายโดรน2ลำในเขตที่อยู่ใต้การปกครองของกลุ่มฮูตีในเยเมนนะคะโดยระบุว่าโดรนเหล่านั้นถือเป็นภัยคุกคามต่อบรรดาเรือที่ใช้เส้นทางในบริเวณดังกล่าวค่ะ โดยกองบัญชาการภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางสหรัฐหรือเซนคอมที่รับผิดชอบภูมิภาคที่เป็นจุดเกิดเหตุเปิดเผยในแถลงการณ์ค่ะว่าหน่วยของตนยิงโดรน1ลำตกในทะเลแดงและทำลายโดรนอีก1ลำที่อยู่ภาคพื้นดินขณะเตรียมยิงขึ้นฟ้าโดยโดรนทั้ง2ลำถูกทำลายเมื่อวันเสาร์ ในเวลาดังกล่าวค่ะองค์กรเดินเรือเพื่อการค้า UK Maritime Trade Operation Agency ไม่ได้แจ้งว่ามีภัยคุกคามต่อเรือในพื้นที่ที่สหรัฐมีปฏิบัติการทำลายโดรนค่ะอย่างไรก็ตามฮูตีโจมตีเรือบ่อยครั้งในทะเลแดงและอ่าวเอเดนนะคะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาได้กล่าวว่าเป็นการส่งสัญญาณความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปาเลสไตน์ในกาซาท่ามกลางสงครามอิสราเอลฮามาสค่ะการโจมตีเรือของกลุ่มฮูตีนั้นทำให้บริษัทเดินเรือหลายแห่งหันไปใช้เส้นทางอื่นที่ปลอดภัยกว่าแม้ว่าต้องเดินเรือ ในระยะที่ไกลขึ้นและมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นการใช้เส้นทางอ้อมทวีปแอฟริกาค่ะ
ครับมาที่ประเด็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งในวันนี้นะครับแผนกกงสุลของสถานทูตอิหร่านในกรุงดามัสกัสประเทศซีเรียถูกถล่มจนราบคาบในวันจันทร์ครับโดยสื่ออิหร่านและซีเรียต่างประเมินว่าน่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลซึ่งถ้าหากเป็นจริงก็จะแสดงให้เห็นถึงการยกระดับของความขัดแย้งในตะวันออกกลางอย่างชัดแจ้งครับ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของเลบานอนกล่าวกับรอยเตอร์ด้วยว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือโมฮัมหมัดเรซา ซาเฮดิซึ่งเป็นผู้บัญชาการอาวุโสของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ขณะที่สถานีโทรทัศน์ของอิหร่านรายงานว่ามีนักการทูตหลายรายถูกสังหารในเหตุการณ์นี้ด้วยผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ที่รายงานจากที่เกิดเหตุในเมืองเขตเบสเซ่กรุงดามัสกัสระบุว่าเห็นควันลอยขึ้นมาจากซากของอาคารแห่งหนึ่งที่ถูกถล่มจนราบเรียบโดยมีรถกู้ภัยฉุกเฉินจอดอยู่ที่ด้านนอกและมีธงอิหร่านติดเสาที่ปักอยู่ที่ซากดังกล่าวขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งซีเรียและอิหร่านต่างมาปรากฏตัวที่จุดเกิดเหตุด้วย อย่างไรก็ดีอิสราเอลซึ่งทำการโจมตีเป้าหมายอิหร่านอยู่หลายครั้งในช่วงสงครามกาซาที่ดำเนินมาถึง 6 เดือนแล้ว ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ครับ แต่โฆษกของกองทัพอิสราเอลกล่าวเพียงด้วยว่าเราไม่ขอให้ความเห็นต่อรายงานของสื่อต่างชาติ ขณะเดียวกันสำนักข่าวทัสนิมของอิหร่านรายงานว่ามีผู้ถูกสังหารในการโจมตีโดยอิสราเอล 5 คน ส่วนสื่อซาน่าของทางการซีเรียรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายคนโดยไม่ระบุจำนวนนะครับ นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสที่อิหร่านหนุนหลังทำการโจมตีรุนแรงเข้าใส่อิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว กรุงเทลอาวีฟยกระดับการโจมตีทางอากาศเข้าใส่กลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาห์ที่อิหร่านหนุนหลังและกองกำลัง IRGC ในซีเรียอย่างต่อเนื่องครับ
ขยับไปที่รัสเซียกันบ้างนะคะ ทางประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินก็ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร ให้เริ่มเกณฑ์ทหารตามตารางสำหรับฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งต้องการระดมประชาชนให้เป็นกำลังพลตามกฎหมายทั้งหมด 150,000 คนด้วยกันค่ะ โดยรอยเตอร์รายงานข่าวนี้อ้างข้อมูลจากแถลงการในวันอาทิตย์บนเว็บไซต์ของทางการรัสเซียนะคะ ที่ระบุว่าชายชาวรัสเซียทุกคนจะต้องฝึกทหารเป็นเวลา 1 ปี ซึ่งเทียบได้กับการเรียนระดับมหาวิทยาลัยในเวลาที่เท่ากันตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วสภาผู้แทนราษฎรรัสเซียลงมติผ่านเกณฑ์อายุสูงสุดที่ชายรัสเซียจะเป็นทหารจาก 27 ปีเป็น 30 ปี ซึ่งกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้ไปแล้วเมื่อ 1 มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้การเกณฑ์ทหารเป็นประเด็นอ่อนไหวในรัสเซียมานานนะคะ เนื่องจากชายรัสเซียจำนวนมาก พยายามเลี่ยงไม่ให้ตนได้รับหมายเกณฑ์ทหาร ซึ่งทุกๆปีจะมีการส่งหมายไปยังประชาชน 2 ครั้งด้วยกัน โดยปกติตามกฎหมายรัสเซียทหารเกณฑ์จะไม่สามารถไปรบนอกประเทศได้นะคะ แต่ว่าเมื่อปี 2022 ค่ะ รัสเซียระดมผู้ชายที่เคยได้รับการฝึกทหารอย่างน้อย 300,000 คนไปรบในยูเครน และมีทหารเกณฑ์บางส่วนถูกส่งไปรบที่นั่นนะคะ เนื่องจากเกิดความผิดพลาด เมื่อเดือนกันยายนค่ะปูตินลงนามอนุมัติการเกณฑ์ทหารประจำฤดูใบไม้ร่วง โดยตั้งเป้าให้ได้ประชาชนจำนวน 130,000 คน ส่วนเมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้วรัสเซียก็ต้องการเกณฑ์ประชาชนเป็นทหารถึง 147,000 คนทีเดียวค่ะ
ครับและในวันจันทร์นะครับศาลรัสเซียมีคำสั่งยืดระยะเวลาการควบคุมตัวเพื่อรอการพิจารณาคดีสำหรับผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันสังกัดสำนักข่าวในเครือเดียวกับ VOA ตามรายงานของสำนักข่าวหลายแห่งครับ อัลซูคูมาเชวาบรรณาธิการสื่อ Radio Free Europe Radio Liberty หรือว่า REFRL ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัด USAGM ของรัฐบาลสหรัฐเช่นเดียวกับ VOA ถูกเจ้าหน้าที่รัสเซียจับกุมและคุมขังมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2023 โดยเธอถูกกล่าวหาว่าไม่ลงทะเบียนแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ต่างชาติและเผยแพร่ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับกองทัพรัสเซียครับ คูมาเชวาและ Radio Free Europe Radio Liberty ยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งหากมีการตัดสินในชั้นศาลว่าเธอกระทำผิดดังว่าก็จะต้องโทษจำคุกสูงสุดเป็นเวลาถึง 15 ปีครับ คูมาเชวาที่ถือทั้งสัญชาติรัสเซียและอเมริกาเดินทางมายังรัสเซียตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปีที่แล้ว เนื่องจากเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับครอบครัว แต่ทางการรัสเซียยึดพาสปอร์ตของเธอไว้ขณะกำลังจะเดินทางออกนอกประเทศในเดือนมิถุนายนทำให้เธอต้องรอจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวในเดือนตุลาคมครับ และขณะปรากฏตัวต่อหน้าศาลในวันจันทร์คูมาเชวาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเธอนั้นมีสุขภาพที่ไม่ดีมาก และว่าเธอได้รับการรักษาทางการแพทย์ในขั้นต่ำพร้อมระบุด้วยว่าสภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำนั้นย่ำแย่อย่างมากครับ พร้อมบอกด้วยว่าในห้องขังของเธอนั้นมีรูที่พื้นที่มีเอาไว้ทำธุระส่วนตัวต่างห้องสุขาด้วย VOA ได้ส่งอีเมลไปยังสถานทูตรัสเซียในกรุงวอชิงตันเพื่อขอความเห็น แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมาขณะจะทำรายงานข่าวนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโฆษกสถานทูตสหรัฐประจำกรุงมอสโกก็บอกกับ VOA ด้วยว่าทางการรัสเซียปฏิเสธคำขอของสถานทูตที่จะส่งเจ้าหน้าที่ด้านกงสุลไปพบคูมาเชวาด้วยครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตันนะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ครับยังเป็นประเด็นที่สืบเนื่องมาจากเหตุก่อการ ร้ายแล้วกันที่รัสเซียเมื่อเร็วนี้นะครับ
ค่ะก็มีความคืบหน้านะคะจากฝั่งอิหร่านบอกว่าได้แจ้งไปยังรัฐบาลกรุงเครมลินนะคะว่าอาจเกิดปฏิบัติการก่อการร้ายครั้งใหญ่ในแผ่นดินรัสเซียก่อนการสังหารหมู่ที่งานคอนเสิร์ตใกล้กับกรุงมอสโกเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งถือเป็นการโจมตีในดินแดนรัสเซียที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปีนะคะโดยรอยเตอร์รายงานอ้างแหล่งข่าว3รายในรายงานพิเศษชิ้นนี้ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์เกี่ยวกับการแจ้งเตือนของรัฐบาลเตหะรานก่อนเหตุโศกนาฏกรรมในรัสเซียที่มือปืนยิงถล่มงานคอนเสิร์ตที่โครซัสซิตี้ฮอลล์และสังหารเหยื่ออย่างน้อย 144 รายค่ะ กลุ่มรัฐอิสลามอ้างความรับผิดชอบต่อการโจมตีครั้งนี้ซึ่งสหรัฐก็ได้แจ้งเตือนรัสเซียไปแล้วเช่นเดียวกันแม้รัสเซียจะไม่เชื่อใจสหรัฐท่ามกลางความสัมพันธ์ที่บาดหมางกันนะคะแต่เป็นเรื่องยากที่รัฐบาลมอสโกจะเพิกเฉยต่อคำเตือนจากอิหร่านซึ่งเป็นพันธมิตรทางการทูตกับรัสเซียตามรายงานของรอยเตอร์ค่ะโดยแหล่งข่าวรายหนึ่งบอกกับรอยเตอร์ด้วยว่าหลายวันก่อนการโจมตีในรัสเซียรัฐบาลเตหะรานแบ่งปันข้อมูลกับรัสเซียเกี่ยวกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่อาจเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในรัสเซียข้อมูลที่อิหร่านได้มานั้นมาจากการสอบปากคำบุคคลที่ถูกจับในข้อหาเกี่ยวกับการก่อเหตุระเบิดที่มีผู้เสียชีวิตในอิหร่านค่ะคุณนพรัตน์
ครับและเมื่อเดือนมกราคมนะครับอิหร่านจับตัว บุคคล 35 รายซึ่งรวมถึงผู้บัญชาการรายหนึ่งของสาขาของกลุ่มรัฐอิสลามในอัฟกานิสถานที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มไอซิสโคราซาน หรือ ISIS-K โดยอิหร่านเชื่อว่าบุคคลรายนี้เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุระเบิด 2 ครั้งซ้อนเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่เมืองเคอร์มานที่สังหารเหยื่อเกือบ 100 รายครับ กลุ่มรัฐอิสลามอ้างความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ครั้งนั้นซึ่งรุนแรงที่สุดในอิหร่านตั้งแต่การปฏิวัติอิหร่านปี 1979 เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐกล่าวว่า ISIS-K อยู่เบื้องหลังระเบิดทั้งอิหร่านเมื่อวันที่ 3 มกราคม และที่งานคอนเสิร์ตในรัสเซียเมื่อวันที่ 22 มีนาคมครับ เมื่อถูกถามถึงรายงานของรอยเตอร์โฆษกรัฐบาลรัสเซียดมิทรี เพสคอฟกล่าวในวันจันทร์ว่าผมไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แหล่งข่าวอีกคนซึ่งไม่ประสงค์จะเปิดเผยชื่อเช่นกันกล่าวว่าข้อมูลที่อิหร่านแชร์ให้กับรัสเซียขาดรายละเอียดว่าภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นจะมีขึ้นเมื่อใดและสถานที่คือเป้าหมายการโจมตีอย่างเฉพาะเจาะจงคือที่ใด กระทรวงการต่างประเทศอิหร่านไม่ได้ตอบกลับเมื่อรอยเตอร์ขอให้แสดงความเห็นต่อข่าวชิ้นนี้นะครับส่วนทำเนียบขาวของสหรัฐก็ไม่แสดงความเห็นเช่นกัน แหล่งข่าวอีกรายที่คุ้นเคยกับงานข่าวกรองสหรัฐกล่าวว่าข้อมูลที่ได้เกี่ยวกับแผนโจมตีรัสเซียมาจากการแอบฟังการพูดคุยในหมู่กลุ่มนักรบ ISIS-K ครับที่ผ่านมารัสเซียก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับคำกล่าวของสหรัฐเรื่องเบาะแสการโจมตีที่เกิดขึ้นนอกจากนี้รัฐบาลมอสโกกล่าวว่าฝ่ายตนเชื่อว่ายูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมงานคอนเสิร์ตแต่ก็ไม่ได้แสดงหลักฐานสนับสนุนสมมติฐานดังกล่าวครับทั้งนี้ยูเครนเองก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาของรัสเซียอย่างแข็งขันเช่นกันนะครับ มาพูดถึงประเด็นสงครามที่เกิดขึ้นจากการรุกรานยูเครนโดยรัสเซียที่ดำเนินมากว่า 2 ปีแล้วนะครับทำให้ยูเครนประสบปัญหาขาดแคลนไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของยุทโธปกรณ์นะครับแต่เป็นเรื่องของกำลังพลด้วยจนถึงวันนี้ทำให้ผู้หญิงยูเครนจำนวนหนึ่งตัดสินใจเข้าร่วมโรงเรียนเตรียมทหารแล้วก็ เตรียมพร้อมทุกอย่างแม้ต้องมีการฝึกหนักเยี่ยงชายอกสามศอกก็ตามนะครับและคุณนิติการกำลังวันมีรายงานจากผู้สื่อข่าวมิโรสลาวากอนกาเซ่ที่ส่งมาจากกรุงเคียฟมาถ่ายทอดครับ
ค่ะเป็นเวลาหลายปีมาแล้วนะคะที่ผู้ชายจะเข้ารับการศึกษาวิชาทหารในโรงเรียนเตรียมทหารอีวานโบฮูนในกรุงเคียฟเมืองหลวงยูเครนซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของเหล่านายทหารระดับสูงของยูเครนนะคะแต่ในช่วงหลายปีมาแล้วค่ะมีผู้หญิงเข้าร่วมโรงเรียนเตรียมทหารระดับต้นๆของยูเครนเพื่อให้ได้รับการฝึกฝนวิชาทหารกันมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการรองรับความต้องการทหารที่เพิ่มขึ้นในยูเครนโรงเรียนเตรียมทหารได้เริ่มต้นการเป็นโรงเรียนที่มีทั้งชายและหญิงสามารถเรียนด้วยกันได้โดยพันเอกดมิโทร ยาโมเลนโกรองผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารได้เผยว่าการเพิ่มผู้หญิงเข้ามาในโรงเรียนนั้นได้ช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
We had only one platoon of girl cadets.
พัน เอกยาโมเลนโกบอกว่าอย่างแรกเรามีนักเรียนนายร้อยหญิงเพียงชั้นเรียนเดียวและเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเราซึ่งตอนนี้เรามีนักเรียนนายร้อยหญิงมากกว่า60คนแล้วพวกเธอเฉลียวฉลาดพร้อมสำหรับปัญหาและรูปแบบการเรียนรู้ใหม่ๆค่ะ
It was the
ก่อนสงครามรัสเซียยูเครนจะปะทุขึ้นบทบาทของผู้หญิงในกองทัพมีอยู่จำกัดนะคะแต่ตอนนี้พันเอกยาโมเลนโกบอกกับ VOA เลยว่าผู้หญิงสามารถรับตำแหน่งในหน้าที่ในกองทัพได้หลากหลายมากขึ้นแล้วค่ะ
As the commanders of the troops, The troops of
รองผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารแห่งนี้เสริมว่าผู้หญิงในกองทัพสามารถรับบทบาทที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฐานะผู้บัญชาการทหาร ผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษ พลร่มและอีกหลายบทบาทหน้าที่ค่ะ โรงเรียนเตรียมทหารแห่งนี้รับสมัครผู้หญิงเพิ่มขึ้นทุกปี เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายที่นี่มาเพื่อเรียนรู้และฝึกฝนร่วมกัน และบางคนก็ต้องแข่งขันกันในแต่ละวันซะด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งลิซ่าบาร์นีย์ผู้เก่งกาจในการแข่งขันงัดข้อและชกมวย ด้วยความเป็นอดีตนักกีฬาทำให้เธอตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางการเป็นทหารค่ะ
Ukraine and <laughs> I want to defend it. I want to be a military officer of Ukrainian army.
บาร์นีย์บอกกับ VOA ว่าฉันรักยูเครน และฉันต้องการปกป้องประเทศ ฉันอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกองทัพบกยูเครน และอยากไปร่วมรบที่แนวหน้า หลังจากที่เรียนจบแล้วฉันจะไปอย่างแน่นอน ด้านโบแดนนาเทอร์โนปีเพื่อนร่วมชั้นของบาร์นี่พา VOA ทัวร์ห้องเรียนของผู้หญิงนะคะ ที่เธอได้เรียนรู้การจัดระเบียบสิ่งของต่างๆ พี่ชายของเธอเข้าร่วมสงครามที่แนวหน้า และพ่อแม่ของเธอสนับสนุนการตัดสินใจที่จะเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารของเธอเช่นกัน โดยตอนนี้เธออยากรับใช้ชาติ และกองทัพยูเครนก็ได้เปิดประตูแห่งโอกาสให้แก่ผู้หญิงมากขึ้นด้วยค่ะ
Як раніше там було, ну, 2010-14 рік,
ชโนปี้ บอกกับ VOA ว่าหากเรามองย้อนไปในช่วงปี
то, звісно.
2010 ถึง 2014 วัฒนธรรมยูเครนได้เปลี่ยนไปในเชิงบวก เพราะก่อนหน้านี้ผู้ชายไม่ยอมรับผู้หญิงในกองทัพ ผู้หญิงมักจะทำอาชีพกุ๊ก ผู้ประกอบการหรือคนขับรถ แต่ในวันนี้มีผู้หญิงมากขึ้นที่เป็นพลซุ่มยิงหรือพลปืน พูดแบบทั่วๆไปก็คือผู้หญิงจะอยู่ในบทบาทไหนก็ได้ในกองทัพแล้วค่ะ ด้านร้อยเอกสวิตลานาเชมชุก อาจารย์และผู้ดูแลโครงการนักเรียนนายร้อยหญิง ย้ายมาประจำการที่กรุงเคียฟ หลังรัสเซียผนวกแหลมไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเมื่อปี 2014 เธอได้รับรู้เช่นกันว่ากองทัพยูเครนนั้นเพิ่มโอกาสให้กับผู้หญิงมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ
Змінилося те, що дівчатам дали право гендерної рівності.
ร้อยเอกเชมชุกบอกกับ VOA ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือผู้หญิงได้รับความเท่าเทียมทางเพศ ผู้หญิงสามารถทำได้ทุกอย่าง เมื่อเรามองดูเด็กผู้หญิงที่โรงเรียนเตรียมทหารแล้ว พวกเขามีความอดทน ฉลาด และมีความเป็นตัวของตัวเองมากกว่าผู้ชาย อีกทั้งพวกเธอยังมีความยืดหยุ่นมากกว่าด้วย ทางนี้ข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมยูเครนล่าสุดเมื่อปี 2024 นะคะ เผยว่าผู้หญิงกว่า 45,000 คนเข้าร่วมกองทัพยูเครน ขณะที่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะรับบทบาทหน้าที่ในหน่วยกองหนุน ขณะที่กว่า 4,000 คนร่วมสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับนายทหารรายอื่นๆในสมรภูมิ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงยูเครนนั้น พร้อมที่จะอดทนต่อความยากลำบากของสงคราม เพื่อปกป้องประเทศของพวกเธอค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการจากประเด็นที่ยุโรปมาดูที่เอเชียกันบ้างนะครับรัฐบาลของเวียดนามกล่าวว่าตนต้องการศึกษาประสบการณ์จากจีนเพื่อสร้างโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของประเทศโดยให้ผลว่าอุตสาหกรรมรางของจีนนั้นพัฒนามากสุดในโลกตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ โดยเวียดนามนะครับสื่อของเวียดนามรายงานว่า รัฐบาลกรุงฮานอยกำลังวางแผนก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูงระยะทาง 1,545 กิโลเมตร ซึ่งอาจใช้งบประมาณ 72,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยได้ราว 2.6 ล้านล้านบาท หรือราว 17% ของผลผลิตมวลรวมในประเทศหรือ GDP นะครับ แถลงการของรัฐบาลที่เผยแพร่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุว่าอุตสาหกรรมรางของจีนมีความพัฒนามากที่สุดในโลก เวียดนามจึงต้องการเรียนรู้จากประสบการณ์ของจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่เทคโนโลยี การผลักดันด้านการเงินและความชำนาญด้านการจัดการ ถ้อยแถลงข้างต้นถูกเปิดเผยในช่วงที่รัฐมนตรีกระทรวงวางแผนและการลงทุนเหงียนจิดุงเดินทางเยือนจีนเพื่อพบกับทางฝ่ายการค้าและคมนาคมและผู้บริหารการรถไฟของประเทศครับ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีนได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือหลายสิบฉบับขณะเยือนกรุงฮานอยของเวียดนามรวมถึงเรื่องของงานด้านการรถไฟด้วยนะครับนอกจากจีนแล้วเมื่อปีที่แล้วเวียดนามก็ได้ขอการสนับสนุนจากญี่ปุ่นในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเช่นกันนะครับทั้งนี้ข้อมูลจากรัฐบาลเวียดนามยังไม่มีรายละเอียดเรื่องกรอบระยะเวลาดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงโดยแผนการดังกล่าวจะถูกส่งไปยังรัฐสภาเพื่อพิจารณารับรองต่อไปในปีนี้นะครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานต่างๆของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ voathai.com และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X รวมทั้ง subscribe ที่ YouTube VOA Thai และกลับฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับ มาตรวจสอบการซื้อขายที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างนะครับวันนี้ปิดผสมกันไปนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์ร่วง240จุดหรือ 0.6% ก่อนจะปิดที่ 39,566 จุด S&P ลดลงเช่นกันครับ10จุดปิดที่ 5,243 จุดแต่ NASDAQ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ17จุดหรือ 0.1% ที่ 16,396 จุดราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้นนะครับ 1.4% ที่ 2,270 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับคือขึ้นมา 0.6% ส่วนค่าเงินบาทวันนี้นะครับ1ดอลลาร์แลกได้36บาท61สตางค์ครับ มาถึงรายงานเกี่ยวกับความพัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีบ้างนะครับมีความคาดหวังกันว่าอุตสาหกรรมการบินจะเริ่มได้ใช้เชื้อเพลิงอากาศยานที่ยั่งยืนซึ่งเป็นผลผลิตมาจากพืชแทนที่จะมาจากน้ำมันดิบของโลกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโดยหลายฝ่ายก็หวังว่าการใช้เชื้อเพลิงแบบนี้จะช่วยลดผลกระทบธุรกิจการบินต่อภาวะโลกร้อนได้ขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญบางฝ่ายที่มองว่าอาจจะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวเลวร้ายลงได้นะครับคุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายงานนี้จากสตีฟบาราโกนาผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า SAF ถูกนำเสนอขึ้นมาเป็นตัวเลือกในการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโลกที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมการบิน แต่ผู้เชี่ยวชาญบางรายเตือนว่าหากการเดินหน้าผลิตเชื้อเพลิงแบบนี้เกิดขึ้นแบบผิดๆสิ่งที่เกิดขึ้นต่อภาวะโลกร้อนอาจจะแย่กว่าที่เป็นอยู่ได้ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 บริษัท Virgin Atlantic ใช้เชื้อเพลิง SAF สำหรับการบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกโดยถือเป็นครั้งแรกของโลกที่ขับเคลื่อนพาหนะด้วยเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนทั้งหมด
The fuel that we are using will deliver us about a 70% reduction
ฮอลลี่บอยโบ แลนรองประธานบริษัท
in carbon emissions
Virgin Atlantic
versus having flown it on jet fuel.
กล่าวว่าเชื้อเพลิงที่เราใช้อยู่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนประมาณ 70% เมื่อเทียบกับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน ทั้งนี้รายงานของสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือว่า IEA ระบุว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนที่การเดินทางด้วยอากาศยานปล่อยออกมามีสัดส่วนราว 2% ของก๊าซเรือนกระจกที่มีการปล่อยออกมาทั่วโลก เชื้อเพลิง SAF ถูกผลิตจากพืชต่างๆโดยมาจากถั่วเหลืองหรือต้นปาล์มน้ำมันเป็นหลักแต่ก็สามารถผลิตจากน้ำตาลของข้าวโพดที่ถูกหมักจนเป็นแอลกอฮอล์ก่อนเข้าสู่กระบวนการทางเคมีเพื่อเปลี่ยนให้เป็นเชื้อเพลิง แต่การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพนั้นมาพร้อมกับปัญหาใหญ่ประการหนึ่ง
The fundamental issue with biofuels is they take an enormous amount of land to produce. And if you're
แดนลาโชฟจากสถาบัน World Resources Institute หรือว่า WRI
taking prime farmland that is currently growing crops for food and diverting that to fuel,
อธิบายว่า ปัญหาพื้นฐานของเชื้อเพลิงชีวภาพ
that food needs to be replaced somewhere.
คือต้องใช้พื้นที่จำนวนมหาศาลในการผลิตและหากนำพื้นที่การเกษตรหลักซึ่งใช้ในการปลูกพืชอาหารมาใช้ปลูกพืชเพื่อผลิตเชื้อเพลิงเราก็ต้องไปหาแหล่งเพาะปลูกพืชสำหรับอาหารแหล่งใหม่ นอกจากนั้นหากมีการปลูกพืชเพื่อผลิตเชื้อเพลิงมากขึ้นเกษตรกรอาจเดินเข้าป่าหรือทุ่งหญ้าเพื่อทางให้โล่งเพื่อชดเชยพื้นที่ที่หายไป และนั่นจะยิ่งทำให้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศย่ำแย่ลง หลังจากที่รัฐบาลของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชลงนามในกฎหมายที่กำหนดให้ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับรถยนต์และรถบรรทุกเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน 1 ใน 3 ของผลผลิตข้าวโพดและถั่วเหลืองของสหรัฐในแต่ละปีถูกนำไปใช้เพื่อผลิตเชื้อเพลิง แต่ผลประเมินการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลกระทบต่อระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีการเปิดเผยออกมากลับไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
According to a number of studies.
มาทุคันนานักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งอิลลินอยส์อธิบายว่าการศึกษาส่วนหนึ่งพบว่าเชื้อเพลิงชีวภาพเป็นพลังงานที่สะอาดกว่าน้ำมันเบนซินประมาณ 30-40% ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องบางรายระบุว่าเชื้อเพลิงชีวภาพจากข้าวโพดและต้นปาล์มน้ำมันย่ำแย่พอๆกันหรืออาจจะเลวร้ายกว่าน้ำมันเบนซิน
They conclude it's uncertain, but that there is definitely a risk
แดนลาโชฟจากสถาบัน
that
WRI
biofuels are actually making climate worse.
กล่าว ว่า รายงานจากสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐที่เผยแพร่ออกมาในเดือนมิถุนายนปี 2023 ระบุว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องนี้แต่ชี้ว่ามีความเสี่ยงอย่างแน่นอนที่เชื้อเพลิงชีวภาพจะทำให้สภาพอากาศเลวร้ายลง ในปี 2022 สหรัฐผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพได้ราว 60 ล้านลิตร และตั้งเป้าที่จะผลิตให้ได้สูงถึง 130 ล้านลิตรต่อปีภายในปี 2050 ซึ่งมากกว่าราว 2 เท่าจากที่อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพผลิตได้ในปี 2022 สำหรับรถยนต์และรถบรรทุก เฉพาะในปี 2022 อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพของสหรัฐใช้ผลผลิตข้าวโพดและถั่วเหลืองในประเทศไปแล้วประมาณ 1 ใน 3 จึงเกิดความกังวลว่าหากเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนเป็นที่ต้องการมากขึ้น จะนำไปสู่การขยายพื้นที่เพาะปลูกเพื่อนำมาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิง ขณะนี้นะครับนักวิจัยกำลังค้นหาตัวเลือกอื่นๆ ทั้งประเภทของพืชพันธุ์และกรรมวิธีต่างๆ เพื่อได้มาซึ่งเชื้อเพลิงที่มีความยั่งยืนสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงด้านอากาศยาน ที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตอาหารของมนุษย์ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสัน
มาส่งท้ายกันวันนี้นะคะยังคงเป็นวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐแล้วก็เป็นช่วงอีสเตอร์ด้วยซึ่งทำเนียบขาวนะคะก็จะมีประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานก็คือการกลิ้งไข่อีสเตอร์หรือว่า Easter Egg Roll นะคะประจำปีเมื่อวันจันทร์แต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจในช่วงแรกก็เลยต้องมีโรคเลื่อนในช่วงต้นไปถึง90นาทีด้วยกันนะคะในงานปีนี้ค่ะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งจิลไบเดนซึ่งปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษและวิชาการเขียนที่มหาวิทยาลัยชุมชน Northern Virginia ก็ได้กำหนดธีมงานอีกครั้งนะคะว่าเป็น Education โดยมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกลิ้งไข่ที่บริเวณสนามหญ้าทางด้านใต้ของทำเนียบขาวนะคะอย่างที่เราออกอากาศสดกันในขณะนี้นะคะเด็กๆก็เรียกว่าสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายนะคะกับไข่สีสันสดใสที่กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นอกจากนี้นะคะกิจกรรมการหาไข่นะคะก็ยังต้องทำอยู่นะคะเด็กหลายคนเสียอกเสียใจนะคะทางประธานาธิบดีไบเดนก็ต้องเข้าไปแนะนำนะคะว่าการกลิ้งไข่ที่ถูกต้องนั้นต้องทำอย่างไร นอกจากนี้ยังมีการแข่งข้ามสิ่งกีดขวางค่ะกิจกรรมด้านการศึกษารวมถึงเรื่องการแสดงต่างๆด้วยนะคะที่เกี่ยวข้องกับอีสเตอร์นะคะทางทำเนียบขาวประเมินค่ะว่าในปีนี้จะมีแขกมาเข้าร่วมงานทั้งหมดราว 40,000 คนซึ่งสูงกว่าสถิติปีที่แล้วถึงกว่า 10,000 คนนะคะขณะที่แขกหลายพันคนก็เป็นสมาชิกครอบครัวเจ้าหน้าที่กองทัพและทหารผ่านศึกเจ้าหน้าที่ที่ออกรบและรอดชีวิตกลับมาได้แล้วก็ผู้ดูแลของแต่ละคนด้วยนะคะประเพณีประจำปีนี้เริ่มต้นมาครั้งแรกนะคะเมื่อปี 1878 ค่ะในสมัยอดีตประธานาธิบดีรูเทอร์ฟอร์ด บี เฮสที่เชิญเด็กๆมาที่สนามหญ้าทำเนียบขาวเพื่อร่วมกิจกรรมกลิ้งไข่อีสเตอร์นะคะหลังจากทางการนั้นประกาศห้ามทำกิจกรรมในลักษณะนี้ที่ลานรอบอาคารรัฐสภาสหรัฐค่ะ
ครับก็เป็นกิจกรรมน่ารักประจำปีนำมาฝากกันส่งท้ายรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ในวันนี้นะครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณดีธิการค่ะ
สวัสดีครับคุณเทียรัตน์
สวัสดีค่ะ
กิจการนี้น่ารักมาก
อืม
และเห็นคาดการณ์ว่าจะมีคนมาร่วมงานมากขึ้นกว่าปีก่อนเป็นหมื่น
ใช่ฮะ
มีกิจกรรมพิเศษหรือว่าคาดการณ์ว่ามีความน่าสนใจอะไรเพิ่มเติมเหรอคะ
ค่ะ
ในเนื้อข่าวไม่ได้ให้รายละเอียดว่าทำไมถึงมีคนมาเพิ่มถึงกว่าหมื่นคนนะครับแค่เป็นการประเมินก่อนที่งานจะเริ่มเพราะว่างานมันเลทมาออกมาตอนเย็นเราก็รีบเอามารายงานก็เลยยังรายละเอียดลงลึกไม่ได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ แต่ถ้านึกย้อนไปในช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือการระบาดใหญ่ของโควิด -19 นะก็ทำให้กิจกรรมที่จะต้องมาพบปะกันในจำนวนมากๆเนี่ยก็ถูกจำกัดไปเยอะเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็คือการกลิ้งไข่อีสเตอร์ที่ถือว่าปีนี้ก็เป็นสีสันที่คึกคักอีกปีนะคะแล้วก็ได้เห็นความน่ารักของเด็กๆที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้จริงๆก็คือเริ่มมีกิจกรรมในลักษณะนี้ตั้งแต่สุดสัปดาห์แล้ว
อืม ครับ อืม อืม อืม
ในตามชุมชนต่างๆในอเมริกาก็จะมีการแข่งขันกลิ้งไข่อีสเตอร์ที่เด็กๆก็จะไปร่วมสนุกกันนะคะแต่ว่าทำเนียบขาวเนี่ยเป็นประเพณีที่จัดกันมายาวนานก็เลยเป็น
อืม ครับ
สีสันที่นำมาฝากกันส่งท้ายวันนี้ค่ะ
ค่ะ และเรื่องเชื้อเพลิง อากาศยานกับโลกร้อนนี่น่าเป็นห่วงนะคะ
อืม ครับ
ถ้าสนใจที่จะทำแบบนั้นก็จะทำให้ไปอย่างในข่าวแผ้วถางเกิด่มลพิษเผา
ใช อืม
ไฟป่าหรือพื้นที่ป่าไม้หายไปอาหารลดลงจะไปทางไหนดี
อืม มันเป็นวัฏจักรที่ต้องมีการ
คงต้องคิดกันต่อนะว่า
ฮะใช่
ใช
แจกแจง่ให้เคลียร์ว่าอะไรจะดีกว่าโลกกับโลกมากกว่ากันนะครับ